สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เส้นทาง สองศูนย์แปดสาม นะครับ อำเภอราษีไศล นะครับวันนี้จะพาไป ดูบ้านเกิดนะครับของหมอลำขวัญใจของผมเลยสมัยก่อนนะครับอันนี้คือผมร้องตามได้ตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่สมัยผมอยู่ปปสามปสี่ร้องหน้าชั้นแล้วก็ กลับมาตีกลองร้องเพลงช่วงสมัยวัยเด็กกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับเพื่อนรุ่นเดียวกันของผมหลายคนก็คงจะจำได้ว่าผมร้องเพลงศิลปินท่านนี้ได้นะครับตั้งแต่เด็กๆเลยคือ สุบิน นิลวรรณนะครับเป็นหมอลำชื่อดังในยุคประมาณพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ในยุคนั้นนะครับนี่ก็คือบ้านกระเดาตำบลดู อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับเราจะผ่านหน้าบ้านเกิดของเป็นในดวงใจของผมแต่ก่อนเลยนะครับที่ร้องเพลงติดปากเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ผมก็จำได้นะครับว่า ผมนี่เป็นเงาเสียงเลย <laughs> เรียกว่าสมัยก่อนก็คือชอบ แล้วก็ร้องได้เองผมจำได้ว่าผมชื่นชอบศิลปินท่านนี้ก็เลยมาตามหาความทรงจำแล้วก็ทำ อยากมาสัมผัสนะครับกลิ่นอายของบ้านเกิดของ ศิลปินในดวงใจวัยเด็กแต่ว่ามีความชื่นชอบเพราะว่า สื่อสารในยุคนั้นก็ไม่ค่อยมีนะก็ฟังจากคุณลุงที่มีเทปคลาสสิกตั้งแต่ก่อนเปิดเช้าเปิดเย็นจนผมจำได้แล้วก็ร้องติดปาก ใน น้ำเสียงหรือว่าชื่นชอบศิลปินท่านนี้นะครับคือสุบิน นิลวรรณนะครับตอนนี้ก็ ท่านก็ไปอยู่แล้วนะผู้ชมก็จะได้เห็นแฟนคลับในยุคนั้นที่เคยชื่นชอบน้ำเสียง ก็จะได้ ได้เห็นกันนะครับได้เห็นบ้านเกิดนะครับเป็นบ้าน นั่นเราน่าจะเข้า บ้านกระเดาแล้วนะครับ นี่ครับบ้านกระเดาเข้าตรงนี้เพราะว่าเราเห็น ป้ายวัดที่ดูแล้วเป็นบ้านกระเดาแบบโบราณดีนะครับเห็นไหมครับสีแดงๆนี่ครับบ้านกระเดา นี่ ป้ายไม้แบบคลาสสิกนะครับ จำได้ครับคล้ายคลับคลาแล้วครับเวลาผ่านมา ตำบลดูนะครับนี่ครับบ้านเกิดของ สุบิน นิลวรรณนะครับ ศิลปินชื่อดังนะครับ หลายท่านผมก็ว่าคงเคยได้ยินนะครับอยาก จะเก็บเรื่องราวเอาไว้นะครับหากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ สามารถ บอกต่อพูดคุย นะครับในคอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าชื่นชอบนะครับเนี่ยผมมาเข้าทางวัดเลยนะครับ ถ้าคนแก่น่าจะรู้นะถ้าถ้าเด็กๆน่าจะไม่รู้โอ้ยบ้านใหญ่ หมู่บ้านใหญ่นะครับ
อืม
นี่ต้องถามรุ่นนี้นี่ซ้ายมือเรานี่ ถ้าถามก็ต้องถามรุ่นที่หกสิบขึ้นไปนะครับเพราะว่าตอน
อืม
เอ่อเพิ่นเพิ่นจากไปประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับ โอ้หมู่บ้านกระเดา บ้านใหญ่บ้านใหญ่นะครับเดี๋ยวผมต้องขับรถออกมาแล้วก็ ถ้าถ้าถามได้ก็จะถามแต่ถ้าถามไม่ได้ก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ รู้เรื่องของ ศิลปินท่านนี้นะครับเดี๋ยวเราจะโอ้เรางงทางแล้วครับ <laughs> น่าจะมีหลายหมู่แล้วตรงไปก่อนนะครับ งงทางแล้ว น่าจะน่าจะตันไหม
น่า น่าจะหากันนั่นอยู่มั้ง
อืมนี่นี่คุณตานี่ ถามยายดูนะครับว่าจะรู้จักไหมนะบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นเนาะ ยายสวัสดีครับ ขอขออนุญาตได้รู้จักบ้านของสมัยตะกี้นะหมอลำสมัยตะกี้บ้านสุบิน นิลวรรณนะ
อยู่ทางนอก
บ่
เออวางสู้เขาวัดนั่นล่ะ
ประตูเขาวัดเลยบ่
เออ
ซ้ายมือบ่ครับ
เออที่สายนี่
การแม่นไปจากนี่อยู่ซ้ายทั้งพี่เนาะ
เออคันออกไปทางนี่ตรงเลยนี่ก็มันก็อยู่ทางพี่ล่ะทางวัดพี่
โตอยู่ทั้งทั้งซ้ายมือเลย
เออ
เลยวัดมาแม่นบ่ครับ
ประตูวัดมันเข้าไปนี่ก็เฮือนเราออกไปทางข้างนอกพุ่นละ
อืม ประตูวัดอยู่อยู่นี่เฮือนอยู่ทั้งผีเนาะ
เออ
โอ้ครับผม
มันก็อยู่ทางวัดพี่ละ
โอ้ไผไผอยู่หันปัจจุบันนี่
แม่เพิ่น
บ่ยังอยู่อยู่บ่
ยัง
โอ้
กับกับน้องเขานี่ล่ะ
น้องชายเพิ่นบ่
น้องคือพิมพ์พี่สาวนี่ล่ะ
โอ้อยู่หันเนาะขอบคุณครับผมขอบคุณครับครับ
ไปอยู่กับไป
ครับผมโอ้บักเขียบลกเนาะ
เออ
เห็นหงดีเนาะตา
บ่เห็นปานใดล่ะง่วงอยู่
โอ้ คักขนาดเลย ครับผม
ใช่กับพ่อออกไป
เอา วนมาใหม่นะ ครับผม ขอบคุณครับยาย มีตัวตนนะครับญาติพี่น้องก็ยังอยู่นะครับบ้านเกิดของสุบิน นิลวรรณนะครับ เพิ่นว่าอยู่ข้างวัดเนาะ อาจสิได้เห็นแต่แต่เฮือนเพิ่นเนาะเห็นแต่เฮือนเพิ่นก็ดีแล้วล่ะคุณยายบอกมาว่าหั่น นี่ครับติดวัดนี่ครับเฮือนเพิ่นนี่ พี่น้องเพิ่นอยู่อยู่นะ นี่อยู่ทางนอกเลยครับ นี่เพิ่นอยู่อยู่นี่ นี่ครับซ้ายมือนี่ครับบ้านเพิ่นนี่ นี่ครับ สวัสดีครับขออนุญาตครับสวัสดีครับ ต้นนี้แม่นบ้านบ้านหมอลำตะกี้ป่ะครับ บ้านสุบิน นิลวรรณตะกี้ป่ะ
แม่นอยู่
โอ้ครับผมเป็นแฟนเพลงเพิ่งสมัยตะกี้แต่เล็กหน่อยเหมือน
ครับผม
เขามาคุยได้ป่ะครับนี่ โอ้ครับครับมาไปเลยมื้อนี้เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่นมาถ่ายทำนะครับวิดีโอเนาะให้แฟนกับรุ่นเก่าเพิ่นเห็นครับสวัสดีครับ ครับผมโอ้ครับบ้านเพิ่นสมัยตะกี้ก็ชื่นชอบเพิ่นจนว่า
พูดแม่เพิ่น
บ่ แล้วคุณลุงเป็นไผครับ
เพิ่นนั่นน่ะน้อง
โอ้เป็นน้องชายเพิ่นบ่นี่
น้องเขย
โอ้น้องเขยโอ้ท่านเพิ่นบ่สมัยตะกี้
ท่านก็เป็นหมู่รุ่นเดียวกัน
บ่โอ้อยู่บ้านนี้เอง
จ้ะแม่น
โอ้ลูกเก่าๆคือสิบ่ยังเนาะ
โอ้เก่าๆก็ จักสิยังบ่ยังบ่นี่
บ่เพิ่นดังคักได้เนาะสมัยตะกี้
เออ
เพิ่นเพิ่นไปจักปีครับตอนที่เพิ่นไปนะขอโทษครับ
ตอนอายุ
ยี่สิบกว่าปีบ่
ยี่สิบปีมั้งยี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่ล่ะตอนแรก
ยี่สิบเอ็ดบ่โอ้ยี่ โอ้ตะกี้ก็เป็นบ้านจังซี่บ่หรือบ้านบ้านใหม่สมัย
บ่เป็นบ้านใหม่
บ่โอ้เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอน้องน้องพี่น้องเพิ่นเนาะก็ถือว่ามาฮอดเฮือนฮอดถึงให้แฟนคลับรุ่นเก่าเพิ่นเห็นนำนะครับ ว่าผมได้มาตามมาได้หาเพิ่นนะผมแต่ผมได้ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบสมัยแต่เด็กหน่อยเคยตีกลองหลักเพราะรักติ๋มมีหยังสิล่ะครับเพิ่นร้องอิหยังก็
แม่น
อกหักโอ้อกหักดังเปาะเนาะ บ่ค่อยมีประวัติในอินเทอร์เน็ตนำใดของคนเบิ่งบ่ค่อยมี
เปิดใน YouTube อยู่หยังมี
โอ้แต่มาผ่านมาที่แรกอะผมเลยไปเลยได้ว่าโอ๊ยบ่กล้าเข้ามาดอกย่านไปรบกวนเพิ่นนะก็เป็นจังหวะดีมันคาใจว่าเอ้ยจังใดก็ต้องแวะมามาหาเพิ่นบ่น่ามาแวะเพิ่นมาแต่พายเฮือนเพิ่นซื่อๆบ่เห็นเพิ่นเพิ่นผมก็บ่สบายใจนะแต่มาขออนุญาตเพิ่นดีกว่าจังสิสบายใจ
เพิ่นดีกว่า
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะไปถามคุณแม่โอ้คุณแม่คนสิเว้าได้ได้ยินหูตาเราดีอยู่เนาะ
นี่
บ่
น้องสาวมันก็อยู่หั่นล่ะ
บ่
ตำหูกอยู่หั่น
โอ้ครับผม นี่ถามคุณแม่เพิ่นเนาะ
ไปย่างไปหั่น
ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่ให้เข้ามาชมน้องสาวเพิ่นก็อยู่นี่ ถ้าตำโหกแล้วตำศาสตร์ สวัสดีครับ โอ้หนาคือกันตัวล่ะ น้องสาวสุบิน นิลวรรณพอดีผมมาทำคลิปครับผมเกิดก็ YouTube ก็เลยขึ้นฮอดเพิ่นก็เลยมาแวะบ้านเกิดเพิ่นนะ อยู่อุทุมพรครับผมที่แรกผ่านไปแล้วได้โอ้ยก็เลยมาถามเพิ่นเบิ่งหน้าเพิ่นที่อันนี้บอเพิ่นอยู่บอก็เลย เข้ามาเบิ่งครับ โอ้คุณแม่เพิ่นโอ้ครับ คุณแม่ยิ้มเลยโอ้ยสวัสดีครับ แข็งแรงดีอยู่เนาะครับ
หยังแหน่
อันนี้ก็ครับ
พากันไปหยังแหน่
มาถามข่าวเพิ่นจะซื้อดอกใหญ่ถามข่าวอันหมอลำเก่าสมัยตะกี้นะผมมักแต่เป็นเด็กหน่อย
ถามก็บ่ได้ผิดหยังใดล่ะ
โอ้ใจดีแห้งครับ อันนี้
บ่ได้เป็นหยังใดมาถาม
ครับผมขึ้นหอดเพิ่น
ขอบคุณหลายๆที่คิดฮอด
ครับผม อันผมขึ้นหอดเพิ่นแต่แต่ปสามปสี่ที่ผมร้องเพลงเพิ่นได้เกือบบ่ทุกเพลง
เออ แม่น ว่าเรียนนี่ยังลองอยู่บ่
ผมมาลืมดีอันนี้มันเฒ่าเด้ <laughs>
ยายก็จนบ่มีแขวพอเหลี่ยมแล้วล่ะ
โอ้จักปีแล้วครับคุณยาย
แปดสิบ
โอ้แปดสิบแข็งแรงดีเนาะ
ก็ให้มันดีไปเรื่อยๆไปเถอะลูกเอ
โอ้แข็งแรงแข็ง้แรงหนาคือกันอยู่ตัวละหนาคือกันกับลูกอยู่เออ
ย เออ
<laughs> โอ้ดีใจหลายเดี๋ยวพ่อแม่ดีอยู่ยังได้เห็นแม่
ก็ยังเพิ่นเนาะ
ก็มีเท่านี้ล่ะลูก
บ่เหลือ
ผู้หนึ่งก็อยู่ในบ้าน
ครับ
เหลืออยู่สองคนลูกห้าคน
ครับ
เหลือสองคน
โอ้เหลืออยู่สองคนบ่
แม่น
โอ้ อ้ายสบินบ่ไปก่อนหมู่ โอ้
อ้ายไป แล้วก็น้องไปแล้วก็น้องไปแล้วก็พ่อไป
อืม อืม ครับ โอ้
ผลสุดท้ายก็เหลืออยู่แม่กับลูกสองคน
แม่ก็แข็งแรงดีก็ดีแล้วครับยังซักผ้าได้เซ้ยเลย
แม่ จากได้อยู่เครื่องเขาก็บ่อยากให้เขาซัก
อืมแค่
สู่ซักมือบ่ได้
บริหารกายไปเลย
แม่น
โอ้ยโชคดีหลายที่แรกผมประกล้าศเขามาได้โอ้เพิ่นสิเว้านำเฮาบ่น้อวะ
เอ้าคันบ่เว้านำก็สิเฮ็ดจั่งใดก็ คนไทยคือกันก็สิบ่เว้านำกันสิให้เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ
<laughs> ถ่าย ถ่าย ถ่ายใกล้เฮือนไปแล้วได้โอ้ยบ่สบายใจไปถ่ายเฮือนเพิ่นต้องขออนุญาตเพิ่นแหมวะก็เลยเข้ามาถามไทยคุณแม่เบิ่งนะครับ
เออ นั่นก็น้องเขย
ครับพ่อเพิ่นก่อนนั่นล่ะ
เขาก็เป็นผู้ซอยสองยุคสองสมัยละล่ะ
โอ้ครับโอ้ยดีใจหลายนะครับมันนั่นย้อนไปหลายปีอยู่แต่บางคนอาจจะลืมแต่ว่าแฟนคลับเก่าๆเพิ่นผมว่าเหลือหลายอยู่
แม่น
สิได้เห็นคลิปนี้นะ
เขาก็เปิดช่องซุมื้อ
ครับ แต่ว่า
แต่ว่าผู้บางคนนั่นเขาก็ว่าบ่กล้าเปิดดอกย่านยายบัวด่าเอากูสิด่าสูเฮ็ดหยังสูเปิดกูก็ได้ฟัง
หนึ่ง โอ
สูม่วน้กูก็ได้ม่วนนำสูแม่ก็ว่า
ดีตัวมีมี YouTube บ่เสียไปอย่างนี้สมัยเทปคือสิเสียเหรอสมัยสมัยมี YouTube เปิดเพลงเพิ่นเพลงเพิ่นนั่นอยู่ในนี่อยู่นะ
เทพนั่นจัก มันเอาไปใส่เบิดดอกแต่ที่ยายก็เก็บไว้อยู่
บ่ ครับ
พอจะมางเฮือนออกมา
ก็เสีย
จักมันสิเสียจักมันสิไปไสยายก็บ่ได้
โอ้เพิ่นมักร้องมักลำมาแต่น้อยเลยบ่ให้ถามย้อนหลังเลยเด้อครับโอ้มักแต่น้อยเลย
แม่น มักแต่น้อยเลย
โอ
ที่แรกนั่นอาจารย์เพิ่นมาหาคนอัน
้
เสียงแบบไอ เสียงดีแบบเสียงสายัน
ครับ
อยากได้เสียงแบบเสียงสายัน
โอ
พอ้ดีเขาก็หัดหมอลำอยู่นี่
อยู่ในบ้านนี่เนาะ
แม่น
ครับ
เราก็เลยลงมาพ้อ
โอ้ครับผม
เราก็เลยเอาขึ้นไปเลย
อืม
โอ้ยใจมันอึดใจมันอยากใจมันทุกข์มันยาก
สมัยตะกี้เนาะโอ้ครับ อืม
อันก็บ่มีอีหยังเนาะพ่อก็บ่ค่อยสบายก็มีแต่แม่เป็นหัวหน้า
เออ แม่เป็นหัวหน้าวง
หัวหน้าเฮือนนี่ล่ะ
โอ้หัวหน้าเฮือนแม่โอ้พ่อบ่ค่อยแข็งแรงแม่ก็เป็นหัวหน้าเฮือน
บ่ หัวหน้าบ้านเฮือนนี่ล่ะลูกก็บ่คันใหญ่ปานใด
โอ้ครับ อืม ครับ
มันก็ เขาสิไปเปิดวงเขาสิไปตัดสูท
อืม
ไปตัดสูทก็บ่ได้หลวงได้หลายแค่เงินหกร้อย
ดูหกร้อยสมัยตะกี้ก็หายากเด้
เออ
ปีสองพันห้าร้อย
แม่นั่นก็บ่มี
ยี่สิบกว่า ครับ
พ่อก็บ่มีบ่มีผู้หาเนาะลูกก็น้อยๆ
อืม ครับโอ้ครับ
กำลังเข้าโรงเรียนน้องนั่น
ครับอืม
บ้านก็เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เงินอันไปตัดเสื้อให้
อืม
เสื้อตัวนั้นหกร้อยไปตัดมาหา
อืม
แม่ก็บ่มีก็คือบ่เอาเงินในวงเขานั่นไปตัดแม่ก็เลยว่า
อืมครับผม
คือจั่งเป็นหยังบ่เอาเงินกองกลางหัวหน้าวงเขานั่นไปตัดเงินหกร้อย
โอ้ครับผม
แม่น
อืม
เท่านั้นล่ะ
ครับ
ไปตัดเสื้อมาสีฟ้าเนาะ
ครับ
ไม่นุ่งให้เขา
อืม ครับ
เขาเฮ็ดหยังดอกแม่ก็จำบ่ได้เขาจำได้
เป็นหมอลำจักคน ลูกแม่นี่
นี่ก็เป็นหางเครื่อง
โอ้ครับผมครับผม เออ
เป็นหางเครื่อง
ครับ
น้องอ้ายเอาไปนำเป็นหางเครื่อง
อืม โอ้น้องสาวเพิ่นเป็นหางเครื่องเพิ่นบอกคอยเจ้าว่าเพิ่นอยากลูกเพิ่นได้ยิน
เออ
<laughs> อืม
เขาก็เสียงดี
เสียงดีอันนี้ก็เป็นหมอลำเก่าบ่ ลำได้บ่
เขาบ่ลำเขาลำน่ะเขาลำได้เบิดนั่นล่ะแต่เขาบ่ลำ
บ่ โอ้ น้องสาวเนาะลำได้เบิดแต่ว่าบ่ลำ
เออ เขาลำดีโพดน้องเขานี่
แต่โอ้
แต่ว่าเขาหังบ่ลำ
แต่ก่อนเพิ่นเป็นหางเครื่องเด้อครับเด้อคุณยายบอกเอ่อคุณแม่บอกว่าหันว่าเพิ่นเป็นหางเครื่องน้องสาวเพิ่นไปในอ้าย
เออ เออ
โอ้ครับผม
เออ ไปนำอ้าย
ครับผม โอ้หน้าคือกันอยู่
ไปเอาก็มีความสามารถของมัน
ครับผมครับ
มันมาให้เท่านั้น
เนาะ
บุญมันบ่มี
ครับผมยี่สิบกว่าปีเนาะถือว่ายี่สิบประมาณนี้
เออมันเอาเขาถงมาหน่อยโพด
อืมบ่
ผู้ใดมาก็มาเห็นโอ้ยแม่เอ้ยใจแม่นบุญเจ้าบ่มีเด้
อืมครับ
ใจแม่นสิบ่อึดคนมาคารพโนบน้อมมาย่อมือไหว้เจ้าอีกบ่ดนเหลืออยู่สิบกว่ามื้อเขาสิเอารถคันนี้มาให้
อืม รถใหม่นี่รถหมอลำบ่
เออรถอาจารย์เขาน่ะเขาสิให้คันนี้รถปิกอัพคันนี้
โอ้ โอ้รถปิกอัพครับ
เออมันก็ตายวันที่เท่าใดยี่สิบแปด
โอ้ครับผม
มันก็สิมาเปิดวงอยู่นี่ราศีนี่วันที่หนึ่ง
โอ้
มันก็บ่โดนบ่นานอีหยัง
ยี่สิบแปดกันยาบ่หรือยี่สิบแปดตุลาเพิ่นเพิ่นสิโอ้บ่
กันยา ตุลาที่หนึ่งนี่เขาสิมา
โอ้ที่หน้าคือสิเพิ่นสิเปิดวงโอ้ครับผมครับผมเอาละครับเป็นประวัติ้
แม่น โอ ย
โดยย่อๆจากคุณแม่ของศิลปินนะครับเนาะคุณสุบิน
แม่น
นิลวรรณนะครับเป็นศิลปินรุ่นยุคเก่าเลย แล้วก็เป็นชื่อดังหลายสมัยตะกี้ไผบ่ฮู้จักในศรีสะเกษนี่คือ
แม่น เออ โอ้ยเขาเจ้า
บ่นี่เลยนะเพิ่นดังแฮงสมัยตะกี้เนาะครับเนาะ
เว้า อันซุมื้อนี่เขาเจ้าก็นิยมชมชอบเด้
ครับชั่วมือก็ยังมีอยู่ด้วยครับไป search เบิ่งเลยว่าสุบิน
มี
นิลวรรณยังยัง ยังโลดแล่นอยู่ใน
เออ
แพลตฟอร์ม YouTube นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็ได้ฟังไปเบิ่งได้ครับคันแม่นได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ไป
เออ
search เบิ่งชื่อเพิ่นแล้วก็เสียงร้องเพิ่นนะครับขอบคุณคุณแม่หลายๆครับที่ให้ข้อมูลกับช่องนิคมออนทัวร์ถือว่าเป็นเอ่อ
ผม ค่ะ ค่ะ บ่เป็นหยัง
ขอบพระคุณหลายๆที่มาให้ข้อมูลกับลูกหลานแล้วก็ให้แฟนคลับเพิ่นที่อยู่ปัจจุบันได้เบิ่งนำ
เออก็บ่เป็นหยัง
นะครับผมครับนี่ครับสวัสดีครับนี่ขนาดโดนละได้ก็ยังมีคนมาเคารพนอบน้อมก็ถือว่าเป็นแฟนคลับของสุบิน <laughs> ครับผม
บ่เป็นหยัง
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้เพิ่นใจดีเนาะ อารมณ์เพิ่นเป็นหมอลำเก่าคล้ายๆว่าเป็นเป็นเป็นสมมติก็เป็นแม่หมอลำอยู่
ก็เป็นหมอลำ ก็เป็นแม่หมอลำไปให้พรผู้ใดผู้ใดก็ว่า
เพิ่นใจหนุ่มใจนวลดีโอ้ ครับ
สมเป็นแม่หมอลำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งน้องสาวเพิ่นเด้อ ครับนี่ก็น้องสาวเพิ่นเด้อครับอดีตทางเครื่องกับหมอลำนำเนาะ โอ้นี่ก็แม่เพิ่นวันนี้ก็ดีใจหลายครับช่องนิคมออนทัวร์ได้ถ่ายทอดเรื่องเล่าวกับบรรยากาศของศิลปินชื่อดังในอดีตนะครับคุณสุบิน นิลวรรณมาพอหอดครอบครัวเพิ่นครับมื้อนี้ถือว่าโชคดีหลายๆขอบคุณทั้งสองท่านครับผมขอบคุณคุณแม่ขอบคุณคุณ นาครับผมนี่ครับ
โชคดีขอให้มีขึ้นมีเนื้อชมสอบต่อไปอีกเด้อตาเอ้ย
ครับผมคือหอดเพิ่นผมนี่มาแต่อุทุมพร
ร้องเพลงบ่ก็จังว่าคือฮอดแต่กอดบ่ได้
ครับ